ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาเบิ่งที่ว่า อ่า ในการที่เฮ็ดสาวให้ผักสาบหรือผักอีนูนของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ตัวนี้เพิ่นได้เฮ็ดให้เนาะค่ะ ก็คือว่ายังไงว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดเนาะค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะนี่ เขาแบบสาน อ่าจนสอดกะหากันแล้วหมดแล้วอะนะพอเขาสานยอดเขาแบบขึ้นมาประสานถึงกันหมดแล้วเขานี่อ่าเขาก็ออกผลผลิตออกหน่วยให้เฮามาได้ดนตืบเนาะค่ะพอเขาสานหมดแล้วเขานี่เขาก็สิบ่ออกเด้เห็นบ่นี่ เขาสิบ่ออกเลยเด้ เห็นบ่นี่ยอดเขาเต็มแล้วนี่ เขาสิบ่ออกเลยเด้นอกจากว่าเขาสิแต่งสาวแต่งกิ่งให้เขาพอเขาแต่งปุ๊บเขาก็สิมีการรัด รัดยอดขึ้นมาแล้วก็ออกดอกมาพร้อมเนาะค่ะ นี่คือการที่แบบทำสาวบางคนก็ว่า เอ๊ะอันสวนผมน่ะ อ่า ใบเต็มเลยยอดเต็มเลยแต่บ่มีหน่วยมีแต่หน่วยแรกๆก็แม่นค่ะ เพราะว่าอ่าบ่ได้เฮ็ดสาวบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ทำสาวให้เขาเนาะค่ะ นี่เบิ่งซะนี่นี่จะเป็น หนอนผีเสื้อกลางคืนนะคะมาไข่เอาไว้เฮาเห็นสิเฮาจะต้องรีบทำลายเลยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดที่แบบ อ่าเลี้ยงบ่อปลาดุกหรือว่าเลี้ยงกบเลี้ยงหยังจะดีค่ะ เอาไปให้เอาไปให้เขาเป็นอาเป็นอาหารกบอาหารปลาดุกจะลดต้นทุนอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอ่าพวกนี้เขาจะกินดีอย่างกบอย่างปลาดุกเนาะค่ะ เนี่ย จะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย สิบ่ สิบ่มีหน่วยอีกเนาะค่ะตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่บ่ได้มีหน่วยเนาะค่ะ เพราะว่าเขาสานเต็มหมดแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะ อ่า แล้วเขาก็ยอดมันก็ว่าง่ายๆซะยอดเขาแบบสาน เต็มข้างหมดแล้วเขานี่เขาก็บ่มีที่ไปว่าง่ายๆซะ เขานี่เขาก็บ่บ่มีบ่มีลูกบ่มีผลบ่มีดอกให้เฮาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาจะต้องตัดแต่งกิ่งอ่า ให้เขาอยู่ตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะที่ฉันได้แต่งกิ่งอ่า ประมาณสิบกว่าต้นเนาะค่ะก็จะทยอยไล่แต่งเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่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 คือการตัวที่แบบ แต่งกิ่งเนาะค่ะพอแต่งปุ๊บเขาก็จะรัดยอดขึ้นมาประมาณอันนี้ประมาณสักเดือนเออประมาณเดือนค่ะประมาณสักอาทิตย์กว่าค่ะพอรัดขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมีดอกมาพร้อมเนาะค่ะ ดอกน้อยๆอ่าคงจะไปเห็นแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมคงจะเหลียวไปเห็นเนี่ยก็จะเป็นเป็นยอดเต็มที่เขารัดยอดขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมีการ อ่าตัดแต่งให้เขาเนาะค่ะถามว่าในสวนนี้ตัดแต่งดูบอบอค่ะ ก็จะประมาณ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ตัดให้เนาะค่ะก็ส่วนมากอะ จะใส่ในช่วงเดือน เดือนหน้าฝนนี่แหละค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขา อ่าถือ เขาเอิ้นว่าจั่งใดมีน้ำฝน อ่า เขาจะแบบรัดไว้เนาะถึงน้ำฝนประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า ดิฉันก็บ่รู้บางบางบางสวนเขาก็อาจจะ มีอั่นเฮ็ดช่วงเดือนกุมภาเนาะค่ะช่วงที่เขาอั่น อ่า เป็นฤดูของเขาเนาะค่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้ก็คือว่าง่ายๆซะเฮาแต่งยามใดเขาก็ออกยามนั้นเนาะค่ะอยากให้ อ่า ท่านผู้ชมได้เบิ่งผู้ยอดอยู่ทั้งพุ่นเนาะค่ะ จิบอ่า จะเป็นดอกออกมาอันแบบแบบย่างดกเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นอ่าเคล็ดลับของในสวน ในสในสวนนี้เนาะค่ะของ ตัวดิฉันที่แบบอ่าได้เฮ็ด ด้วยด้วยมือของเจ้าของเองด้วยประสบการณ์ของเจ้าของเองเนาะค่ะก็คือเว้าง่ายๆว่าอ่าปลูกไปแล้วบ่แม่นว่าจะปลูกแล้วปลูกเลยที่บ่ดูแลรักษา ก็ต้องมีการที่แบบ ถึง เขาเต็มข้างแล้วเขาเขาจุกันหากันแล้วมันก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งธรรมธรรมดาเนาะค่ะมันแม่นบางคนว่าปลูกไปแล้วอันเป็นหน่วยที่แรกๆอยู่แม่นอยู่เพราะว่าเขาบ่ได้ตัดแต่งกิ่งอันนี้ อันนี้จะตัดแต่งกิ่ง อยู่ปีหนึ่งอยู่ครั้งหนึ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือเอาใบเอาหยังโหลนออกให้หมดเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ กะ อ่า เอามาฝากพี่ฝากน้อง คลิปนี้เนาะเพื่ออาจจะแบบ อ่าได้ ประโยชน์กับพี่กับน้องบ่มากก็น้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เขามาอ่าเยี่ยมชมเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ที่ในสวนของเฮานี่ก็จะมีอ่าพันธุ์ขายอยู่เนาะค่ะ พันธุ์อ่าของเฮานี่ก็จะมีทั้งพันธุ์ถวายแล้วก็มีทั้งพันธุ์สายน้ำหยดเนาะค่ะ กะท่านใดสนใจกะแวะมาชมเยี่ยมได้เนาะค่ะเบอร์โทรเนาะค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หก สาม แปด เนาะค่ะอยู่บุรีรัมย์ชำนิของเฮานี่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ